คู่ต่อไปนะครับ มาเต็มตัวนะครับ มาทางนวมด้วยนะครับ ที่มุมนะครับ ภูเบศพอทุ่งอยุธยานะครับ กับสอนรักสิทธิ์แสนทวนนะครับ มา ทางนวมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในคู่ที่ 19 แล้วนะครับ
ครับวันนี้นี่ ทีมงานสื่อมวลชนต่างๆนี่เดินทางมานะครับนะทำข่าวการแข่งขันครับ โดยเฉพาะ พี่เกษมเดินสายครับนะผู้สื่อข่าวดีเด่นของ การกีฬาแห่งประเทศไทยนี่ ยังคงอยู่ละบอกรายการแบบนี้ก็ดีนะสนุกดีครับเป็นอย่างนั้น เอามาดู โอ้โห ขยับโยกวางขวาครับ เตะตัดเตะตัดเข้าไป ขยับโยกเข้ามาครับ ก้องนภาเกียรติเกรียงไกร ฝ่ายแดงนะครับนะ น้ำเงินนี่ณรงค์ฤทธิ์ลูกช่างทอง ต่อยหมัดซ้ายขวาเข้าไป ก้องนภาพยายามจะทิ่มด้วยหมัดขวานะครับ ขวาขวาเข้าไปครับต่อยด้วยหมัดซ้ายขวาครับ ขวาขวาพับในครับ ถีบขวา หมดยกที่หนึ่งครับ ครับมวยคู่ต่อไปนะครับนะเป็นการพบกันระหว่างภูเบศ พอทุ่งอยุธยากับสอนรัก สิทธิ์ดาบทวน นะครับ คู่ที่ 21หมื่นตังศิษย์หลวงพ่อพรหมกับยอดอาทิตย์สลัมยิม นะครับแล้วจะปิดท้ายรายการในค่ำคืนวันนี้ด้วยเพชรปรีชาสอสุวารีครับกับไม้สามสิบบัสแก้ว นะครับ มาพี่เลี้ยงลงครับ ต่อไปจะเป็นยกที่สองครับ ยกที่สอง ต่อยด้วยหมัดซ้ายขวาเข้าไปนะครับตอนนี้ มา ขวาขวาเตะขวาต่อยขวาครับมา ครับมาเจอจังหวะลูกบวก นะ ฝ่ายแดง ก้องนภา ขวาขวาครับก้องนภา ต่อยด้วยหมัด 1-2 เลยครับ เป็นจังหวะหมัดฮุก ดาบศอกขวาเข้าไป ต่อยด้วยหมัดซ้ายครับ ครับนะยุติการชกนะครับนะมีเสียงน้อยดูแล้วนี่ นะก็ยุติการชกครับเพื่อเป็นการรักษาสุขภาพของนักมวย นะครับนะสุขภาพพลานามัยเป็นสิ่งสำคัญครับ